ขบวนรถไฟเข้าหัวลำโพงนะครับผมขบวนรถธรรมดาที่สองหนึ่งศูนย์ต้นทางบ้านตาคีนะฮะปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ก็จะเข้าจอดส่งผู้โดยสารที่
ขบวนรถไฟที่กำลัง
ดอนเมืองนะฮะแล้วก็จะลงที่สถานีชุมทางบางซื่อ
เจ็ด จะวิ่งหยุดรอให้บริการที่สถานี
สามเสนแล้วก็หัวลำโพงนะครับผมขบวนนี้ ขบวนนี้เป็นรถดีเซลรางชั้นสามนะฮะ
ขอให้ความมั่นใจ The train now approaching platform seven.
ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ก็ถือว่าผู้โดยสารเยอะเลยนะฮะวันนี้พ่วงมาสี่คันนะครับผม ขบวนรถธรรมดาที่สองหนึ่งศูนย์ บ้านตาคลีนะฮะ
โปรดทราบ
ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับผม
ขบวนรถที่สถานี ขบวนธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งศูนย์ รับส่งผู้โดยสารเข้าชานชาลาสถานี ปลายทาง สถานีกรุงเทพ โปรดตรวจสอบสิ่งของและที่นั่งให้เรียบร้อยก่อนออกจากรถ ท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปสถานีบางซื่อบางเขน ให้นั่งรถที่ สถานีดอนเมือง แล้วต่อรถเมล์บางเขนลงครับ ขบวนรถขบวนนี้ได้ออกจากสถานีดอนเมืองแล้ว สถานีต่อไปเป็น สถานีชุมทางบางซื่อ เพื่อความปลอดภัย ผู้โดยสาร
ก็ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ก็ขบวนสุดท้ายที่จะเข้าหัวลำโพงนะครับผมของสายเหนือนะฮะ ก็สายอีสานก็จะไม่มีแล้วนะครับผมขบวนนี้ขบวนสุดท้ายที่จะเข้าหัวลำโพงนะครับ ขบวนที่สองหนึ่งศูนย์ ก็ได้สัญญาณออกจากดอนเมืองแล้วนะฮะ